เสียงเพลงหมด ดวงใจ ภักดี ในวัน ครบรอบ70 ปีนี้ อย่าให้มีพ้องภัยมาแผ่วพาน ขอ ให้สุข หมดทุกข์โรคภัยตลอดกาลชีวิต ยังยืนยาวนานชื่นบานในจิตนิจนิรันดร์
เป็นไปได้
พี่จี๊ดนี่ติดเชื้อคุณนุ้ยไปแล้วเพราะว่าคุณนุ้ยรำพี่จี๊ดรำได้หมด
แนนซี่ เรียกแนนซี่มองกล้องหน่อย
ขอ ให้สุข หมดทุกข์โรคภัยตลอดกาลชีวิต ยังยืนยาวนานชื่นบานในจิต นิจนิรันดร์ ขอบคุณและยินดีค่ะ คืออยากจะขอพูดอีกนิดนึงว่า ในที่นี้ทั้งหมดครูนุ้ยเป็นคนที่อยู่กับพี่จี๊ดมานานที่สุด นานกว่าทุกคนประมาณ30 ปี และเป็นพี่ที่ให้ความรักเหมือนญาติผู้ใหญ่คุณนุ้ยไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่กรุงเทพเลยพี่จี๊ดเป็นเหมือนแม่คนหนึ่งแล้วก็มานอนที่นี่มีทุกข์มีสุขก็จะบรรยายกันเป็นชั่วโมง ถ้าครูนุ้ยไม่ได้บรรยายบางครั้งอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้เพราะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน มาอยู่กรุงเทพเดียวดายเพราะฉะนั้นพี่จี๊ดเป็นที่พึ่งทั้งทางใจและทุกอย่าง ทุกครั้งที่มีอะไรก็ตามก็พี่จี๊ดจะให้กำลังใจตลอดเพราะฉะนั้นพี่จี๊ดสอนอะไรเนี่ย จะทำตามบางครั้งทำไม่ได้ก็ต้องพยายามว่าเราเกิดมามันก็ต้องมีมันไม่พร้อม นะคะเพราะฉะนั้นพี่จี๊ดก็มีทุกเรื่องนึงคุณนุ้ยก็มีทุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่ออยู่กับเพื่อนในกลุ่มเนี้ยเรามีความสุขแล้ววันนี้ครบหมด ครบหมดนะพี่รัตน์นะครบหมดทุกคนที่เราเคยเที่ยวกันมายังคิดถึงทุกคนค่ะ
น่า จะครบน่าจะครบหมด
ค่ะ
น่าจะครบหมด
ขอให้พี่จี๊ดมีความสุขนะ
ขอขั้นจังหวะตะกี้นิดนึงได้ไหม
ใช่จบแล้วพี่แต่หนูขอให้หนูแข็งแรงเหมือนพี่จี๊ด
พี่จี๊ดไม่ยอมอ่ะพี่จี๊ดไม่ยอมมันนานเกินมันเดี๋ยวรู้อายุ
ค่ะ
พี่จี๊ดยังไม่อยากแก่ค่ะ
ไม่บอกเหมือนหนูก็จำไม่ได้พี่อายุ
ก็เมื่อกี้หนูบอก30 กว่าปีอ่ะแสดงว่า
หนูบอกว่าพี่จี๊ด70ตะกี้นี้ ตอนร้องเพลงในวันครบรอบ70
<laughs> ลดย่นอายุให้
ปีนี้
ผิดหมดค่ะบอกแล้วไม่จำบอกว่าครูอายุ18
ผิดหมด เนี่ยเห็นไหมผิดอีกแล้วคุณครูบอกไม่จำ
ผิดอีกแล้วนักเรียนไม่จำ